ครับพบกับครูออมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีการแบ่งปันเทคนิคดีๆนะในการทำ Illustrator ที่ใช้คู่กับเมาส์ปากกานะซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ ทำให้เรา draft งานนะงานได้เร็วมากนะครับ เราไปเริ่มกันดีกว่า ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเลยนะครับเราเรากด เอฟ ห้า ขึ้นมานะ อันนี้ครูออมใช้เป็น Illustrator สองพันยี่สิบสอง เรากด เอฟ ห้า ขึ้นมาจะมีตัวนี้นะครับ brush ขึ้นมา ก่อนอื่นเรา set brush ก่อนนะ มีจริงๆมีครูออมมีคลิปที่สอน set brush ไว้นะนำไปเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็เซตให้เป็นแบบนี้เลยคือเป็น pressure pressure นะครับ ก็ pressure ให้หมดเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอตัว variation เนี่ยตรงเนี้ยเราเลือกไปเป็น ห้า มันจะเป็นการรองรับน้ำหนักการกดเบาสุดกับแรงสุดประมาณไหนนะครับ คลิปนี้จริงหัวข้อของคลิปมันคือการใช้ simplify เป็นเครื่องมือที่โคตรขี้โกงของการทำ Illustrator นะ
Yeah, boy.
เพราะว่าเวลาคนเราใช้ brush นะ เวลาใช้ brush นะ มันจะอยู่จากตัวนี้ใช่ไหมเป็นเครื่องมือตัวที่ชื่อว่า brush tool นะครับ ขอซูมไปใกล้นะครับ brush pen tool ปกติเนี่ยถ้าเราจะจะวาดโดยที่มันมีมันแบบมันตามเส้นเลย เรา double click เข้าไปนะ ใช้เมาส์ double click เข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวนี้ ตัวนี้อ่านว่า fidelity ค่า fidelity เนี่ยมันคือเวลาที่เราวาดเนี่ยมันจะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นลดสุดเลยอันนี้นะเอาเอาสูงสุดก่อน smooth โชว์เนี่ยปุ๊บ smooth smooth เนี่ยเวลาเวลาที่เราดูดูจุดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับสังเกตว่าเวลาเราวาดจุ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 ดเสร็จเนี่ย มันมันจะทำ smooth ให้แต่ถ้าเกิดเรา double click ตรงนี้ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ บางคนกดผิด ไม่ใช่ตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ ตรงหัวตรงนี้นะครับ ถ้าเราลดต่ำสุดเลยค่า fidelity เวลาวาดเนี่ยปึ๊บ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 มันแทบจะไม่เปลี่ยนเลยให้เราเลยนะ แต่ว่าข้อเสียคือจุดจุดเนี้ยมันจะเยอะเห็นไหมคือใครทำ Illustrator มาจะรู้นะว่าจุดเยอะเท่ากับแก้ยาก ตอนนี้ครูออมแนะนำเลยนะ ถ้าเราใช้เทคนิคของการใช้ simplify เราจะสามารถใช้ค่าตัว fidelity นะ ได้ประมาณระดับกลางๆเลยนะครับใช้ประมาณกลางๆเนี้ยหรือว่าประมาณนี้ คือพูดง่ายคือแทบจะตามมือเลย ก็อย่างนี้ก็ค่อนข้างจะตามมือเห็นไหมบางคนใช้กลางก็ได้ไม่กลางก็ได้นะ แล้วทีนี้ค่าไอตัว simplify นะว่าทำอะไร สมมุติว่าอ่ะเราเลือกไอตัวเต็มเลยนะ เต็มที่ตามมือสุดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะเวลาเราวนเงี้ยเนี่ยสังเกตว่าจุดเนี้ยมันจะเยอะ ทีเนี้ยถ้าเราไปที่คำสั่งนี้นะครับ object แล้วก็ไปที่คำว่า path แล้วก็ไปที่คำว่า simplify นะครับ กดไปปุ๊บนี่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะถามว่าเออคุณจะลดจุดไหมเนี่ยเห็นไหมจะลดจุดไหมแต่ถึงจะเราจะเพิ่มเต็มนะทางขวาเต็มเนี่ยมันก็ยังมีจุดน้อยพอสมควรเลยนะเนี่ยถ้าเกิดจุดเยอะเนี่ยเราก็ลดเห็นไหมมันจะมันจะลดจุดให้เรานะครับ ซึ่งมันมันมีประโยชน์มากนะ มันเป็นของที่ใช้คู่กับการใช้ brush เนี่ยดีมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวครูออมจะมาสอนตั้งคีย์ลัดให้ตัว simplify เราไว้ที่ edit นะครับ แล้วไปหาคำว่า keyboard shortcut นะครับ keyboard shortcut ปึ๊บ ทีเนี้ยเราหาเครื่องมือนะครับ เราหาในเมนู command นะครับ เราดูในเมนู command เราก็ไปหาคำว่า object เราไปหาคำว่า path นะครับ หาคำว่า path แล้วก็ตัว simplify นะ ตั้งคีย์ลัดให้น้องนะครับ ตั้งคีย์ลัดให้น้องครูออมตั้งเป็น alternate control S จะใช้คีย์ลัดไหนก็ได้ จะเป็น control N control อะไรก็ไม่รู้นะ ขอแค่ปุ่มนั้นน่ะมันไม่ไปซ้ำกับอะไร หรือต่อให้มันซ้ำนะ ก็มันเป็นปุ่มที่ไม่ค่อยได้ใช้อะก็ไม่เป็นไรซ้ำไปก็ได้ ทีเนี้ยเวลาเราวาดใช่ไหมวาดแล้วแล้วแต่อย่างงี้นะ เราก็จิ้มนะ จิ้มที่จุดเลย เวลาจิ้มเรากดตัว V ก็ได้นะ นี่อย่างเงี้ย มันจะมีจุดเยอะเห็นป่ะ พอเราจิ้มเสร็จเนี่ยมันจะบอกจุดเนี่ยสำหรับใครไม่โชว์จุดก็มันจะอยู่ที่วิว ถ้าเกิดใครไม่โชว์จุดให้มันจะเลือก hide edge แต่ถ้าเกิดใครมันยังไม่โชว์นะ ให้ไปกดตรงนี้ก่อนให้มันโชว์นะครับ ทีนี้เราเรากด Command หรือ Control Alternate S ตามที่เราตั้งคีย์ลัดไว้มีครูตั้งคีย์ลัดแล้วนะ เนี่ยกดปุ๊บเนี่ยจุดเหลือแค่นี้เองนะ เห็นป่ะแล้วรูปร่างไม่ค่อยต่างกับเดิมด้วย การที่จุดน้อยมันดียังไง มันสามารถที่จะเราใช้ลูกศรขาวตัว A นะครับเอามาดัดได้ เห็นไหมครับ เนี่ยดัดจุดได้ เพราะว่าเวลาเราใช้พวกเนี้ยมันมันบางทีมันก็ต้องมีการดัดดัดเพิ่มอ่ะดัดเพิ่มเติมหรือใช้ pen tool เพิ่มเติมอยู่แล้ว โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับ การใช้ simplify กับงานนี้น้องเสืออย่างครูออมจะ draft นะ ปกติถ้าเราใช้ pen tool มันก็จะช้าเนาะเดี๋ยวดูนะ ใช้ปากกาใช้ brush ในการ draft เลยนะครับอ่าครูออมเอาหัวใหญ่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้ลูกไอ้นี่ brush หรอก จริงๆใช้ใช้ pencil ก็ได้นะ ดูนะดูนะนี่เราก็วาดมาอย่างนี้เลยปื๊ดเนี่ยเห็นป่ะจุดมันก็สั่นๆเห็นป่ะแล้วก็กดปุ๊บแล้วกด Control Alternate S เห็นป่ะจุดมันก็จะน้อยลงนะครับ กดตัว A นะเพื่อดัดจุดนะครับ แล้วก็ดัดจุดได้ ดัดจุดเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะเร็วกว่าใช้ pen tool อย่างตรงเนี้ยไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยบางคนอาจจะบอก pen tool ผมเร็วกว่านะ ลองเจอตรงนี้ดีกว่าทางน้องเนี่ยดูนะไอเนี้ยจบกว่านะครับ อย่างเงี้ยเห็นป่ะนี่อย่างเงี้ยถาม pen tool ทำได้ไหมทำได้แต่โคตรช้าเนี่ยเสร็จแล้วเราใช้ simplify เห็นป่ะเมื่อกี้จุดมันเยอะเนี่ยดูนะเนี่ยเมื่อกี้จุดมันเยอะขนาดนี้นะเรากด Control Alternate S นี่มันจะทำให้งานมันแก้ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะอย่างตรงเนี้ยนี่เห็นป่ะจุดเพียบเลยจุดบานเลย Control Alternate S ดู easy ไหมลดได้อีกนี่ลดได้อีกนะ บอกว่าเลยเทคนิคนี้โคตรขี้โกงเลยนะ ใครทำสติกเกอร์ไลน์ทำอะไรพวกนี้แนะนำเลยเทคนิคนี้ดีมากเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละนะ เดี๋ยวจะทำให้ให้เสร็จไปเลยแล้วกันนะสำหรับหน้าน้องเสือนะครับ หน้าน้องเสือนะโดยใช้ไอ้เนี่ยช่วยนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ละคนนะ คือเนี่ยเห็นป่ะแป๊บเดียวเองนะ ถ้าลองลองใช้ pen tool ดู อันนี้เร็วกว่าเยอะครับกล้าบอกว่าอะไรป่ะกล้าบอกเพราะอะไร นี่ครับทำมาหลายงานแล้วครับใช้มาหลายงานนะก็เลยฝากไว้ว่าเออใช้พยายามใช้ปากกาปากกาเป็นตัวถนอมมือพอสมควรนะถ้าเทียบกับงานกราฟิกนะครับ โอเควันนี้ก็สำหรับการใช้ Simplify นะครับกับตัว Pen Tool นะครับในการในการสร้างงานนะครับมีเท่านี้นะนี่เป็นเทคนิคที่แบ่งปันให้ทุกคนเลยนะเอาไปใช้กันเยอะๆนะครับถ้าใครสนใจที่จะมาทำอย่างเต็มที่นะแล้วก็โดนเคี่ยวเขียนอย่างเต็มที่นะก็มาลงคอร์สครูออมได้นะครับที่สถาบันนะเดี๋ยวจะเคี่ยวการใช้เมาส์ปากกาให้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับก็ถ้าใครคิดว่ามันมีประโยชน์นะก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยครับสวัสดีครับ